สวัสดีครับวันนี้ผมและเพื่อนจะพามาดูภัยของเว็บพนันนะครับโดยผมหม่ำครับ
ผมกล้าครับ เฮ้ยหม่ำเพื่อนเมื่อคืนได้ดู YouTube ป่าเพื่อน
ได้ดิเพื่อนเมื่อคืนเราดูรายการกาละครั้งหนึ่งด้วย
อ้าวจริงดีเราก็ดูเหมือนกัน เราชอบมากเลยอะเอิญวัดใหญ่
แต่เราดูไม่จบหรอกเราไปเจอลิงก์หนึ่งมาน่าสนใจเลยกดเข้าไปดู
เว็บอะไรเหรอ
ออกจากห้องเดี๋ยวเราเอาให้ดูตอนเรากดเข้าไปดูในลิงก์มันบอกฝาก50ได้100นี่เลยกล้าเว็บที่เราบอกเราว่ามันน่าสนใจอยู่ฝากเงินแค่50ได้เงินมาอีกตั้งเท่าหนึ่ง
เราว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะหม่ำแต่มันจะถูกกฎหมายไหมนี่สิ
เราก็ไม่รู้เรื่องนี้หรอกนะแต่โปรโมชั่นมันดีมากเราอยากจะลองเล่นดูสักหน่อย
เราคิดว่านั่นน่าจะเป็นเว็บพนันนะเพราะเห็นในข่าวว่าคนติดพนันและขโมยของไปขายเพื่อเอามาเล่น
เราคิดว่าลองเล่นดูสักหน่อยคงไม่ติดหรอกเราแบ่งเวลาเป็นอยู่
เอาหม่ำเรียนเป็นไงบ้างเพื่อน
เราไม่ได้เรียนคุณครูไม่เข้าสอนเลยนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งคาบเลย
อย่าบอกนะว่าไม่ได้เรียนแล้วเล่นเว็บพนันทั้งคาบหนัก
เราก็บอกแล้วไงกล้าเราแบ่งเวลาเล่นเป็นอยู่ไม่ติดหรอก
เราแค่กลัวเพื่อนเล่นหมดตัวเพราะเราเห็นในข่าวเราไม่อยากให้เพื่อนเป็นแบบนั้น
ขอบใจมากเพื่อนที่เป็นห่วงเราดูแลตัวเองได้ เว็บนี้ดีจริงๆนี่แค่เล่น50 บาทนะเนี่ยยังได้ขนาดนี้ แต่ถ้าเติมเข้าอีกจะได้ขนาดไหนเนี่ยรอได้เงินอีกสักหน่อยเพิ่มเป็นเบ็ด5ดีกว่ายาฮู
นี่ก็สายแล้วทำไมหม่ำยังไม่มาโรงเรียน ทำไมมาสายจังเพื่อนวันนี้
พอดีเราดู YouTube เพลินไปหน่อยดูเวลาอีกทีก็เที่ยงคืนแล้ว
เราว่าเพื่อนคงไม่ได้ดู YouTube หรอกน่าจะเล่นเว็บพนันสินะ นี่เราพูดอะไรไม่เข้าหูเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมดูหงุดหงิดจังเดินสวัยเลย
อะไรของไอ้กล้าวะก็บอกอยู่ว่าแบ่งเวลาเล่นเป็นยังมาบอกย้ำอีกโสโหนิรันโทจัด หรือว่าเราจะเพิ่มเบ็ดดีวะได้มาแล้วตั้งเยอะเพิ่มเบ็ดดูดีกว่า ได้มาอีกรอบนี้นะจะเอาไปให้ไอ้กล้าดูดีกว่าจะได้ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวกดออโต้ไปแป๊บเดียวทำไมเงินหายหมดเลยเจ๊ดมาก แงงไม่น่าเลยเราน่าจะเชื่อเพื่อนตั้งแต่แรกคือกล้าเพื่อนเราขอโทษ
อย่าบอกนะวันนี้หมามันจะมาสายอีก ฮือฮือฮืองืองืองือแงแงงืองือ อ้าวเพื่อนทำไมถึงร้องไห้ล่ะ
ก็เราเผลอไปกด auto slot แล้วจากที่มันได้เงินตลอดเสียหมดเลยเพื่อนงื้องื้อแงแง
ก็เราบอกแล้วอย่าเล่นเยอะเราเคยมีประสบการณ์มาก่อน
จริงด้วยเพื่อนเราโง่เองขอโทษด้วยนะเพื่อนที่เราไม่เชื่อเพื่อน
ไม่เป็นไรนะเพื่อนถือซะว่านี้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเดี๋ยวให้หนมหน้าปลอบใจนะ
หนมน้าหนมน้าไม่เอา